ในชีวิตเคยไม่อาบน้ำหลายสุดมากสุดก็คือ3 เดือนไม่อาบน้ำ
เพราะว่าตายแล้ว
มันถึงเป็นอย่างนี้ไง
แต่เขาบอกว่าเขาเลือกที่จะนอนกับคนที่ homeless และพวกเก็บขยะ
ใช่ใช้ชีวิตกับเขาเลย
ทำไมวะจริงๆนี่ไง
จริงครับ จะไปใช้ชีวิตอยู่กับเขา ถ้าว่างจากการเรียนก็ไปอยู่10 วัน 20 วันอย่างนี้ครับ
เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากนะครับสำหรับหนังเรื่องสัปเหร่อฮะหนังเรื่องใหม่ของจักรวาลไทบ้านครับจากฝีมือการกำกับของต้องเตธิติศรีนวลที่มาแรงแซงทุกเรื่องในโรงหนังเลยก็ว่าได้ครับเพราะตอนนี้กวาดรายได้รวมทั่วประเทศพุ่งทะยานกว่า300ล้านบาทแล้วนะครับเมื่อเช้าวันที่18ตุลาคมที่ผ่านมานะฮะล่าสุดต้องเตก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ครับบอกว่าขอบคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณอีหลีขอบคุณมากๆเลยนะครับหนังมันเดินทางมาไกลเกินฝันของพวกเรามากๆเลยมันเกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะว่ามีแฟนคลับทุกคนคอยให้ความสนับสนุนคอยมาเป็นกำลังใจให้พวกเราขอบคุณทุกท่านจากใจจริงครับ #สัปเหร่อครับ ซึ่งทางด้านของ Box Office ประเทศไทยก็ได้ออกมาเผยนะครับว่ารายได้รวมทั่วประเทศกวาดไปแล้วนะครับกว่า225ล้านบาทแค่เฉพาะวันที่ 11-14 ตุลาคมนะครับสามารถทำรายได้ไปถึง114ล้านบาทมากกว่าสัปดาห์แรกที่ทำเอาไว้ 65.8 ล้านบาทนะครับแสดงให้เห็นเลยว่ากระแสบอกต่อของหนังเรื่องนี้ล้นหลามจริงๆครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนังไทยนะครับที่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าดีมากจริงๆแม้แต่พี่พจน์อานนท์เองครับก็ยังเอ่ยปากชมว่าชอบเรื่องนี้เลยทีเดียวแหละครับ และแน่นอนครับว่าหลายคนก็คงอยากจะทำความรู้จักกับหนึ่งในผู้กำกับที่หลายคนจับตามองมากที่สุดณขณะนี้ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าผู้กำกับคนนี้นอกจากผลงานที่ไม่ธรรมดาแล้ว ไลฟ์สไตล์ของเขานั้นก็ไม่ธรรมดาไม่แพ้กันครับคุณผู้ชมฮะโดยกว่าที่ผู้กำกับคนนี้จะประสบความสำเร็จได้อย่างวันนี้ครับเขาผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายฮะเรียกได้ว่าเรื่องของเขานั้นมีแต่เรื่องพีคๆทั้งนั้นแหละคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเคยเป็นขอทานนะฮะในช่วงที่ได้เดินทางเข้ามากรุงเทพที่มีเงินพอแค่รถค่าโดยสารขามาและก็คิดว่าจะมาหาค่ารถกลับบ้านนี่นะฮะจึงต้องไปเดินขอทานในกรุงเทพแถมไลฟ์สไตล์ที่เห็นเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆนะฮะส่วนตัวเนี่ยทางด้านผู้กำกับต้องเตนะบอกว่าชอบเพราะว่ารู้สึกว่าใส่สบายเป็นตัวของเขาเองเนี่ยนะฮะมากที่สุดเลยนะครับและก็อยากจะให้คนเนี่ยมองตนเองที่เนื้อแท้ข้างในจริงๆไม่ใช่แค่เปลือกนอกนะฮะ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่หลายคนไม่รู้ว่าเขาเคยทำมาก่อนเนี่ยนะฮะเป็นอีกไลฟ์สไตล์ของเขาที่โอ้โหเรียกได้ว่าสุดโต่งจริงๆโดยหนุ่มต้องเตฮะเคยเผยในรายการแฉครับวันที่3สิงหาคมปี2560บอกว่า ในชีวิตของเขานั้นเคยไม่อาบน้ำนานที่สุด 3 เดือนฮะถ้าอาบเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ไม่ได้จะนอนไม่หลับข้ามอาทิตย์เลยนะฮะแต่ก็สระผมกับแปรงฟันเนี่ยยังทำอยู่นะฮะซึ่งนอกจากนี้ฮะพีคสุดๆเขาบอกว่าเคยนอนแล้วก็ใช้ชีวิตกับเหล่าคนไร้บ้านหรือว่า homeless เนี่ยนะฮะแล้วก็คนที่เก็บขยะ ซึ่งหนุ่มต้องเตฮะบอกว่าถ้าว่างจากการเรียน 10-20 วันเนี่ยก็ไปอยู่กับเขามันมีความสุขถึงเราพูดกันไม่รู้เรื่องแต่รู้ว่าเขาพูดด้วยความจริงใจก็เก็บขยะแล้วก็กินกับเขาเลยแรกๆผมกินแล้วเจ็บท้องทำไมเขากินได้หลังๆก็ปรับตัวก็กินก็ใช้ชีวิตกับเขาไปเรื่อยๆไม่ใช้ตังค์ไม่ใช้โทรศัพท์ตัดขาดเลยส่วนใหญ่รับงานเองช่วงที่อยู่กับ homeless ใครติดต่องานมาก็ไม่ได้งานนั้นไป ถามว่าได้อะไรกับชีวิตเราบ้างหนุ่มต้องเตบอกอย่างนี้ฮะว่าได้มองรู้ว่าชีวิตที่เราใช้ไปวันๆเนี่ยคืออะไร เราตั้งคำถามตลอดว่าชีวิตคืออะไรในชีวิตพออยู่กับเขาบางครั้งมีความสุขบางครั้งไปชมคนบ้าก็โดนตีบางครั้งเราได้คิดก่อนการได้ใช้ชีวิตกับเขาได้คิดตลอดต้องเก็บขวดนี้นะเห็นเหรียญต้องเก็บอย่างนี้ทางด้านพิธีกรก็ถามว่าบทเรียนชีวิตเนี่ยคืออะไรหนุ่มต้องเตบอกว่าผมก็ยังตอบคำถามตัวเองไม่ได้เหมือนกันก็ยังคงค้นหาอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งสำหรับหนุ่มต้องเตธิติศรีนวลฮะเป็นทั้งนักแสดงและก็ผู้กำกับชายชาวไทยนะครับเกิดวันที่ 11 มีนาคมปี 2539 เขาเนี่ยนะฮะเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการแสดงภาพยนตร์ผู้บ่าวไทยบ้านครับต่อมาเนี่ยเขาก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงจากการแสดงเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอเพลงใสว่าสิบอทิมของศิลปินก้องห้วยไร่ฮะซึ่งมียอดวิวฮะทะลุ 200 ล้านวิว นอกจากผลงานการแสดงในภาพยนตร์จักรวาลไทยบ้านแล้วนะฮะต้องเตมีความสามารถในการเป็นผู้กำกับครับโดยเขานั้นได้กำกับมิวสิกวิดีโอเพลงดังมามากมายหลายเพลงนะครับอาทิเช่นเพลงลูกสบายดีศิลปินก้องห้วยไร่ X ถาคณิตเพลงมีผัวอ้ายก็ฮักศิลปินเบิ้ลปทุมราชเพลงไอ้สองศิลปินคือไททศมิตร featuring เบนชลาทิศเพลงขวัญเอ๋ยขวัญมานะฮะคุณปามี่แล้วก็เพลงอภิสิทธิ์ชนศิลปินค็อกเทลแล้วก็ผลงานการกำกับล่าสุดภาพยนตร์เรื่องล่าสุดเนี่ยนะฮะเรื่องสัปเหร่อนี่แหละครับคุณผู้ชมโดยหนุ่มต้องเตนั้นจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะฮะที่คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามและผลงานในวงการบันเทิงของเขานั้นบอกได้คำเดียวนะฮะว่าโอ้โหการันตีคุณภาพจริงๆครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้กำกับสุดติสนะฮะที่หลายคนอาจจะตามไม่ทันเพราะเขาคนนี้ล้ำสุดๆจริงๆฮะและถ้าใครยังไม่ได้ไปดูหนังเรื่องนี้นะครับเรื่องสัปเหร่อนะฮะอย่าลืมไปดูได้แล้วนะครับวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ